มีข่าวว่าพี่อ๋อมแบบไม่พอใจที่น้องขวัญไปสนิทกับเทรนเนอร์อะไรอย่างนี้
เทรนเนอร์อะไรฮะ
เออแบบเทรนเนอร์ฟิตเนส
เทรนเนอร์ฟิตเนส
เขา
โอ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีการไม่พอใจอะไรเกิดขึ้นแน่นอนครับอันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาครับ
เออตอนนี้ยังได้แบบพูดคุยสนิทสนมกับ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเพราะว่าน้องไปถ่ายละครต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับก็เลยไม่ได้คุยกันใช่
ส่วนตัวเรางงไหมครับว่าข่าวนี้มันออกมาได้ยังไง
งงเหมือนกันครับ ครับ
เรามีเคยแบบไปพูดอะไรให้ใครฟังอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาเลยแบบเข้าใจผิดว่าพี่อ๋อมหึง
ไม่มี อ๋อไม่มีนะครับไม่มีแน่นอนครับ
เออเออเออยังเป็นน้องที่
ยังเป็นน้องเหมือนเดิมครับใช่ครับ <laughs>
แล้วตอนนี้ไม่มีสาวๆแบบว่าอะไร
ตอนนี้มีแต่เพื่อนๆนะครับใช่
แล้วแบบนี้อยากจะแก้ข่าวอะไรไหม กรณีที่ออกมา
ก็จริงๆจะบอกว่าไม่มีอะไรเลยจริงๆสำหรับเรื่องเทรนเนอร์ที่บอกมาใช่ไหมครับไม่มีอะไรเลยปกติครับ
เรารู้จักเทรนเนอร์คนนั้นเป็นการส่วนตัวไหม
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวครับแต่ว่าเคยเจอตามงานบ้างบางทีแบบมีแบบไปถ่ายแบบก็มีมาด้วยอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ารู้จักกันใช่ไหมครับ
รู้จักครับเคยคุยกันครับ
อ๋อ ก็เคยเจอ
เจอตามงานครับ
ตามงานรู้ว่าคนไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าไม่เคย
ใช่ครับ ครับ
น้องขวัญเคยมาพูดอะไรถึงเขาอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีอะไรนะครับ
อาจจะมีเหตุการณ์อะไรแบบเล็กๆน้อยๆทำให้แบบว่า คนคิดแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี้ผมไม่ทราบเลยพี่แต่ผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ
เป็นเพราะแบบเวลาไปงานแล้วขวัญก็พาน้องคนนี้ไปเปิดตัว
อุ้ยผมเคยเจอครั้งเดียวเองพี่ไม่ได้เจอหลายครั้งเลยครับใช่ครับ
พี่ออกแบบมีเบื่อมีอะไรบ้างไหมคะเพราะหลายคนก็ยังแบบจับคู่จับตาขวัญกับพี่อยู่
ไม่นะครับผมว่าการที่คนที่จับคู่ให้เราแบบอยากมีผลงานร่วมกันอยู่เนี่ยผมว่าคือสิ่งที่ดีอยู่แล้วเพราะว่าถือว่าคนชื่นชอบในผลงานของเรานะครับ
แสดงว่าเราไม่ได้ซีเรียสกับ
เอาไม่ซีเรียสครับ
ไม่มีคอยตามบ้างเหรอคะ
<laughs>
ไม่ตอบไม่ตอบเออี
ไม่มีไม่ม
เออเออเออมีโอกาสจะได้เห็นผลงานร่วมกันอีกไหมคะ
ก็มีเรื่อยๆครับเพราะว่าเรายังมีงานของคสชที่ไปร่วมกันอยู่ครับ ไม่ใช่ครับเป็นงานโชว์ตัวครับ
ความประทับใจเรื่องนี้กับเราทั้งสอง
เนาะ
เรื่องรักเร่ใช่ไหมครับก็ดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้ ร่วมงานเรื่องนี้ครับเพราะว่ามีพระองค์ท่านได้ร่วมแสดงด้วยครับ
ค่ะกับบทของเราจะมีโอกาสได้ร่วมซีนกับท่านเยอะไหมคะ
มีแน่นอนครับแต่ว่าอาจจะเป็นท้ายๆเรื่องเพราะว่าท่านเป็นเล่นเป็นคุณป้าของนางเอกครับนางเอกจะใกล้ชิดมากกว่า คุณน้าครับ
มี
แต่พี่อ๋อมนี่เล่นเป็นท่านทูต
ตื่นเต้นกดดันอะไรไหม
ครับผม
เป็นไงฮะบทบาทนี้
<laughs> ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็เป็นบทที่ไม่เคยเล่นมาก่อนก็แปลกดีครับไม่รู้ว่าเออเป็นทูตแล้วจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่ามีทูตจริงๆเนี่ยเล่นด้วยที่เป็นคุณอาของเราครับ
ต้องทำการบ้านไงบ้างพี่กับการเป็นท่านทูตต้องวางมาด
ผมว่าต้องศึกษานะเพราะว่าการเป็นทูตและอีกอย่างเป็นทูตอยู่ต่างประเทศด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็น่าจะแบบว่าค่อนข้างยากเพราะเราก็ไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับ
เรื่องนี้เห็นบอกทำร้ายจิตใจนางเอก
ก็ประมาณนั้นครับ
เออ
<laughs> ประมาณนั้นเรื่องนี้แรงฮะ
เออ เออหลายคนจะติดภาพแบบพระเอกร้ายหรือเปล่าของเราอะไรอย่างเงี้ย
เออกลัวแบบ
ไม่หรอกครับผมว่าคือถ้าเกิดว่าเขาร้ายหรือว่าเขาทำอะไรไม่ดีเนี่ยมันต้องมีเหตุผลมันต้องมีปมว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็ท้ายเรื่องก็กลับเป็นคนดีอยู่แล้วครับ